ครับสวัสดีครับผมนายปีดีเพ็งเจในฐานะคณะกรรมการที่ปรึกษาของกลุ่มอักบัตฟาร์มตอนแรกที่เราได้คิดเริ่มก่อตั้งกลุ่มชันโรงอักบัตฟาร์มนี้คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ผู้ใหญ่อิหมัมคนผู้นำชุมชนคิดก่อตั้งขึ้นมาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองระยะเวลาประมาณสามปีสมาโดยมีสมาชิกทั้งหมดห้าสิบเจ็ดครัวเรือนที่เรารวมกลุ่มในชุมชนตรงนี้เพื่อสร้างเสริมอาชีพให้เป็นอาชีพเสริมให้กับชุมชน ครับส่วนสิ่งแวดล้อมที่ของบ้านป่าระไมของเราตรงนี้คือเป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพหลากหลายทางพืชพันธุ์มีทั้งมะพร้าวทั้งทุเรียนทั้งเงาะทั้งมังคุดทั้งกระถินนรงค์และก็สิ่งเหล่านี้คือมีผลในการที่จะสร้างเป็นแหล่งอาหารให้กับชันโรงบางบางตัวมีดอกตลอดปีมีเกสรตลอดปีที่จะให้ทำให้ชันโรงได้นำมาเป็นอาหารตรงนี้ส่วนสิ่งอื่นที่ที่มีเสริมเหมือนส่วนต้นยางก็เป็นอาหารเสริมส่วนหนึ่งของของชันโรงจากก้านดอกของเขาเพื่อให้มาทำเป็นอาหารเป็นน้ำหวานให้กับมาให้กับชันโรงเป็นแหล่งที่เหมาะสมในการเลี้ยงชันโรงเพราะมีมีอาหารหลากหลายทำให้เกิดผลประโยชน์กับน้ำผึ้งด้วยที่มาจากหลายๆพันธุ์หลายๆดอกไม้หลายๆน้ำหวานจากพืชตรงนี้ที่เรามีในชุมชนตรงนี้ ประโยชน์ในการเลี้ยงผึ้งชันโรงในชุมชนของบ้านป่าระไมตรงนี้เห็นง่ายๆจากการที่เราได้ประโยชน์จากการจากการผสมเกสรจากผลไม้ติดดกขึ้นกว่าเดิมเช่นมะพร้าวก็ดีเช่นมะม่วงเช่นทุเรียนก็ดีคือการติดผลดีกว่าเมื่อก่อนที่เราที่ที่เราไม่ไม่ได้เลี้ยงชันโรงส่วนนั้นที่เห็นประจักษ์ชัดอยู่ด้านด้านสิ่งแวดล้อมส่วนรายได้กับสมาชิกกับชุมชนตรงนั้นคือรายได้เสริมกับสมาชิกเมื่อก่อนก็ได้จากค่ายางจากอาชีพประจำแต่นี้เป็นอาชีพเสริมก็ได้เสริมมาบางส่วนตรงนั้นแล้วก็อีกส่วนคือได้กับชุมชนรายได้จากตรงที่เราแบ่งให้กับกับคณะกรรมการหมู่บ้านได้เอาไปพัฒนาหมู่บ้านเพื่อเป็นรายได้ของในการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์สิ่งตรงนี้มันคือเป็นสิ่งที่จากเราไม่ไม่ไม่เคยได้ได้มีในจากรายได้รายได้ตรงนี้เข้ามาเสริมเป็นส่วนในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเราในโอกาสต่อไป ครับส่วนผลกระทบของเรื่องโควิดกับอักบัตฟาร์มของเราในกลุ่มเลี้ยงชันโรงของอักบัตฟาร์มไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนักเพราะการเลี้ยงเราก็เลี้ยงได้อยู่ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาจากชันโรงเราก็ส่งกับลูกค้าคือโรงไฟฟ้าชีวมวลในตำบลขุนตัดหวายก็เอาไปทำกระเช้าเพื่อส่งให้กับของโรงไฟฟ้านั้นก็ได้ประจำอยู่ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องว่าเออปริมาณลดลงก็ไม่ใช่ยอดขายตกก็ไม่มีเรื่องโควิดตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับกลุ่มอักบัตฟาร์มของเราเลยสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อในการที่จะสอบถามรายละเอียดในการศึกษาเป็นศูนย์เรียนรู้ของอักบัตฟาร์มก็ติดต่อได้มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า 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 สี่ แปด สาม สี่ หรือที่เพจขุนตัดหวายชันโรงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ